ลุงพ่อครับ นายจ่อยเขาบอกว่าลุงพ่อมีกระจกวิเศษ เป็นคำถามแรกที่พระบูเฮียวถามท่านพระครู งั้นหรือ แล้วเขาเล่าอะไรให้เธอฟังอีก เขาเล่าว่ากระจกวิเศษสามารถดูเนื้อคู่ได้ ที่เขาได้เป็นคู่หมั้นกับยมจุกก็เพราะกระจกหลวงพ่อ อ๋อ เขาว่าอย่างนั้นหรือ พูดถึงนายจ่อย ทำให้ฉันนึกขึ้นได้ว่า เขาจะแต่งงานวันที่เก้าธันวาที่จะถึงนี้ อีกไม่กี่วันแล้วสินะ เขานิมนต์พระวัดเราเก้ารูปเลย ไม่มีเจริญพระพุทธมนต์เย็น เราเห็นจะต้องออกกันตั้งแต่ตีสี่ ฉันจะให้เธอกับมหาบุญไปด้วย คงเต็มรถพอดี ท่านนึกขอบใจครูสฤษดิ์ที่ซื้อรถตู้มาถวาย ครับ แต่ผมอยากรู้เรื่องกระจกวิเศษนะครับ ลุงพ่อจะกรุณาเล่าให้ผมฟังได้หรือเปล่า แล้วถ้าผมจะขอ เอ่อ ขอดูเนื้อคู่ ลุงพ่อจะขัดข้องไหมครับ พูดอย่างเกรงใจเป็นที่สุด โธ่เอ้ย บัวเหี่ยว รู้สึกว่าเธออยากจะมีคู่เสียจริงนะ จำไม่ได้หรือ ที่ฉันเคยบอกว่า ดวงเธอไม่มีเนื้อคู่ จำได้ครับ งั้นก็แปลว่าเธอไม่เชื่อ เชื่อครับ แต่ผมอยากให้กระจกตรวจสอบอีกที ก็หลวงพ่อบอกผมไว้หลายเดือนแล้ว ตอนนั้นเนื้อคู่ผมอาจจะยังไม่เกิด ตอนนี้คงจะเกิดแล้ว ท่านพระครูอยากจะว่าแรงๆ แต่เมื่อนึกได้ว่าอีกฝ่ายยังหนุ่มยังแน่น ก็ต้องคิดเรื่องอย่างนี้ อันเป็นธรรมชาติธรรมดาของคนหนุ่ม คิดได้ดังนี้จึงพูดขึ้นว่า เอาล่ะ เมื่อเธออยากรู้ ฉันก็จะเล่าให้ฟัง แล้วท่านจึงเริ่มต้นเล่าว่า ฉันได้วิชานี้มาจากหลวงพ่อสุข วัดมะขามเฒ่า ตั้งแต่ฉันบวชใหม่ๆ ผู้ที่จะเรียนวิชานี้ได้ จะต้องได้กสิณ ฉันก็ฝึกอาโปกสิณ อยู่หลายเดือน จึงได้ไปเรียนกับท่าน เป็นวิชาไสยศาสตร์ กระจกหมอดูนี้ ดูแม่นอยู่สองเรื่อง คือเรื่องของหาย กับดูเนื้อคู่ เชื่อไหม ถ้าฉันสึกออกไปหากินใต้ต้นมะขามสนามหลวง รับรองว่ารวยไม่รู้เรื่อง เพราะคนเขาชอบดูเนื้อคู่กัน โดยเฉพาะพวกอาจารย์สาวๆนี่ชอบดูนัก แล้วทำไมหลวงพ่อไม่สึกล่ะครับ เป็นผมสึกไปเสียตั้งนานแล้ว พระบัวเหียวขัดขึ้น ก็ถึงว่าสิ แต่ทำไมฉันถึงไม่สึกก็ไม่รู้ ท่านแกล้งเอออ รวบรัดตัดใจความก็คือ ฉันได้วิชาหมอดูมาจากหลวงพ่อสุข ทีนี้พอคนรู้ก็พากันมาให้ดูใหญ่ วิธีดูก็คือต้องเสกคาถาก่อน แล้วจึงเป่าไปที่กระจก เป็นกระจกแปดเหลี่ยมนะ ไม่ใช่กระจกธรรมดา เช่น สมมุติว่าเขามาดูเนื้อคู่ พอเสกคาถาลงไป คนที่จะมาเป็นเนื้อคู่ ก็จะไปปรากฏที่กระจก ทีนี้เวลาจะลบก็ต้องใช้น้ำมนต์ลบถึงจะออก ถ้าไม่ใช้น้ำมนต์ก็จะติดอยู่อย่างนั้นถึงเจ็ดวันจึงจะลบไปเอง ตอนนั้นนายจ่อยเขาเป็นเณร อายุเพิ่งจะสิบห้า แต่มารบเร้าให้ดูเนื้อคู่ แม้พอภาพอีจุกติดในกระจก โกรธฉันเสียยกใหญ่ หาว่าฉันแกล้ง เสร็จแล้วเป็นยังไง หนีพ้นอีจุกเสียที่ไหน ท่านนึกภาพอีจุกเด็กขี้มูกมากคนนั้น แล้วยังอดขำไม่ได้ เห็นว่าหลวงพ่อต้องเทข้าวทิ้งน้ำ เพราะโยมจุกเป็นเหตุจริงหรือเปล่าครับ แล้วไม่กลัวผิดวินัยหรือครับ กลัวสิ ทำไมจะไม่กลัว แต่มันคลื่นไส้ ก็เลยบอกนินจ่อยว่า เราเลี้ยงปลากันเถอะ แม้อีจุกนะอีจุก เล่นเอาฉันเทข้าวทิ้งน้ำทุกวัน ตอนบวชใหม่ๆ ฉันก็ไม่ได้เป็นพระดิบพระดีเท่าไรหรอก ท่านสารภาพ แล้วทำไมเดี๋ยวนี้ถึงดีได้ล่ะครับ คนฟังย้อนถาม ก็ตั้งแต่ได้เรียนกรรมฐานจากพระในป่า ฉันเลยกลับเนื้อกลับตัวได้ รู้ดีรู้ชั่วขึ้นมาเอง เพราะการปฏิบัติ นับว่าเป็นบุญของฉัน ไม่เช่นนั้น ป่านนี้อาจกลายเป็นมารศาสนาไปแล้วก็ได้ ท่านพระครูหัวเราะหึหึก่อนที่จะเล่าต่อไปว่า อยู่มาวันหนึ่ง สมภารจุน วัดบ้านเหนือ ก็มาขอให้ดูให้ ดูของหายหรือครับ ไม่ใช่ ดูเนื้อคู่ ท่านลงเสียงหนักตรง ดูเนื้อคู่ เนื้อคู่ใครครับ ก็เนื้อคู่ท่านนะสิ อายุท่านก็ไม่เท่าไหร่ แค่หกสิบสอง อายุหกสิบสอง มาให้ดูเนื้อคู่ สมภารนะ สมภาร แล้วหลวงพ่อดูให้ไหมครับ ฉันก็ว่าจะไม่ดู เพราะเห็นท่านแก่จวนจะเข้าเมนอยู่แล้ว ยังอยากจะมีคู่ พุทโธพุทธัง อนิจจังอนิจจา แล้วเห็นไหมครับ มีใครมาปรากฏในกระจกไหม ไม่มี เพราะเนื้อคู่ท่านยังไม่เกิด ฉันก็บอกท่านว่า ท่านสมภาร เนื้อคู่ท่านยังไม่มาเกิด ยังอยู่ในเมืองนรก ท่านโกรธใหญ่ หาว่าแกล้ง ที่จริงเป็นอย่างนั้นจริงๆ แม้ไม่น่ามาโกรธกันเลย ท่านพูดยิ้มยิ้ม และตอนนี้สมภารจุนยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าครับ ยังอยู่ เจ็ดสิบกว่าแล้ว ไม่รู้ยังคิดที่จะมีเนื้อคู่อยู่อีกหรือเปล่า เหมือนเธอนั่นแหละ ประโยคหลังท่านวกมาหาคนฟัง ไม่เหมือนหรอกครับ ผมเพิ่งจะยี่สิบหก ยังหนุ่มยังแน่น ถ้าหกสิบสอง ผมคงเลิกคิดแล้ว พระบัวเหี่ยวแย้ง และจึงพูดเสียงอ่อยๆว่า หลวงพ่อครับ โปรดดูให้ผมสักครั้งเถิดครับ รับรองว่าผมจะไม่กวนใจหลวงพ่ออีกเลย สายไปเสียแล้ว บัวเหี่ยวเอ๋ย อย่ามาอ้อนวอนเสียให้ยาก ถึงฉันจะใจอ่อนก็ดูให้ไม่ได้ เพราะฉันเลิกมาหลายปีแล้ว ทำไมเลิกเสียล่ะครับ มันมีสาเหตุนะสิ เอาละจะเล่าให้ฟัง บอกตามตรงว่าไม่อยากเล่าสักเท่าไหร่ เพราะเรื่องที่เกิดขึ้น มันก็กลายเป็นอดีตไปแล้ว เดี๋ยวจะหาว่าเอาเขามานินทา ถ้ามันทำให้หลวงพ่อไม่สบายใจ ไม่ต้องเล่าก็ได้ครับ พระบัวเหี่ยวพูดอย่างเกรงใจ ไม่เป็นไร เธอจะได้หายสงสัย เรื่องมันเป็นอย่างนี้ คือนายบุญช่วย เข้ามาขอให้ฉันดูของหาย ของอะไรเขาหายหรือครับ ไม่ใช่ของเขาหรอก ของคนเขมรที่มาขออาศัยบ้านเขาอยู่ ตอนนั้นเขมรแตก ผู้คนก็พากันหนีออกนอกประเทศ ก็หอบทองกันมาคนละหลายสิบบาท คนที่มาอาศัยนายบุญช่วยอยู่นั่น เอาทองมาหนักห้าสิบบาท ทีนี้อยู่ๆทองเกิดหายไป นายบุญช่วยก็พามาให้ฉันช่วยดู พอฉันเสกคาถาเป่าลงไปที่กระจกแปดเหลี่ยม ที่เธอเรียกว่ากระจกวิเศษนั่นแหละ แต่ฉันเรียกว่ากระจกหมอดู ผลปรากฏว่ายังไง รู้ไหม ไม่ทราบครับ ปรากฏว่ารูปนายบุญช่วยไปติดอยู่ที่กระจก ฉันก็ยังไม่ให้เขาดู บอกว่าโยมบุญช่วยกลับไปเถอะ อาตมาไม่ดูให้หรอก เดี๋ยวจะผิดใจกันเปล่าๆ เขาก็ยืนยันว่าอยากดู ที่เขาพูดอย่างนี้เพราะไม่เชื่อว่ากระจกจะแม่น คิดว่าจะเหมือนรายของสมภารจุน ที่มาดูเนื้อคู่แล้ว ไม่มีรูปปรากฏ ฉันก็ไม่ยอมดูให้ ที่แท้ฉันรู้แล้ว ภาพนายบุญช่วย ก็ยังอยู่ในกระจก เขาก็ไปตามสมภารจุนให้มาช่วยพูด ฉันบอก ถ้าอยากจะดูก็ตามใจ เลยเอากระจกให้ดู เธอเอ๋ย เขาโกรธฉันสิใหญ่ ไม่โกรธอย่างเดียว กลด่าหยาบหยาบคายคาย บรรพบุรุษฉัน ทั้งข้างพ่อข้างแม่ ถูกนายบุญช่วยขุดขึ้นมาด่าหมด แถมเปลี่ยนหน้าให้ฉันเสียอีก เปลี่ยนยังไงครับ พระยวนสงสัย ก็เปลี่ยนจากหน้าคน เป็นหน้าอวัยวะเพศนะสิ ตอนนี้หยาบคายมาก ท่านยังจำถ้อยคำหยาบคายของฝ่ายนั้นได้ แล้วหลวงพ่อโกรธไหมครับ โกรธหน้าเขียวหน้าเหลืองเชียวละ ฉันก็เลยยกมือขึ้นประนม สาบานต่อหน้าสมภารจุนว่า นับแต่นี้ต่อไป ฉันจะไม่ดูให้ใครอีก แล้วฉันก็เขวี้ยงกระจกหมอดู ลงแม่น้ำเจ้าพระยาไป ทั้งๆที่มีรูปนายบุญช่วยติดอยู่ นี่แหละ สาเหตุที่ทำให้ฉันเลิกดู ท่านพระครูเล่าเขวี้ยงของท่านก็คือขว้าง แล้วเดี๋ยวนี้นายบุญช่วยยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าครับผมอยากจะไปเตะมันสักสองสามปาบฐานมาด่าครูบาอาจารย์ผม พระโบเฮียวพูดอย่างโกรธแค้นแทนอาจารย์ อย่าไปสนใจเขาเลย ฉันเองก็ไม่ได้ผูกพยาบาทคาดพยาเวรอะไรเขาแล้ว มันเป็นไปตามกฎแห่งกรรม พระโบเฮียวต่อให้ ก็จริงๆนี่นะ ตอนหลัง มีคนมาบอกว่า เขาไปติดคุกอยู่หลายปีด้วยเรื่องนี้ เรื่องขโมยทองเขมรนี่ ตอนที่หลวงพ่อโกรธหลวงพ่อกำหนดโกรธหนอหรือเปล่าครับ ไม่ได้กำหนด เพราะตอนนั้น ยังกำหนดไม่เป็น ยังไม่ได้เรียนกรรมฐานกับหลวงพ่อในป่า เลยโกรธเสียไม่มีดี ถ้าเป็นฆราวาสอยู่ ก็เห็นจะต้องตายกันไปข้างหนึ่ง เห็นไหม เธอเห็นอานิสงส์ของการบวชหรือยัง ฉันถึงได้ไม่ยอมสึก เพราะไม่งั้นคงตกนรกเพราะฆ่าคนตาย นายบุญช่วยนี่แย่มากนะครับ เขาอุตส่าห์หนีร้อนมาพึ่งเย็นไม่น่าไปทำกับเขาอย่างนั้น ใจดำอำมหิตจริงๆอย่าไปว่าเขาเลย เขาก็ชดใช้กรรมที่เขาก่อแล้ว กรรมมันให้ผลทันตาเห็นจริงๆแหม นายบุญช่วยนี่สำคัญ มาเปลี่ยนหน้าให้ฉันได้ พูดแล้วก็หัวเราะ เรื่องที่เคยสะเทือนใจในอดีตปัจจุบันกลับกลายเป็นเรื่องน่าขันเสียมากกว่า ช่างไม่มีอะไรคงที่คงทน ไม่มีตัวไม่มีตนให้ยึดให้ถือแม้แต่อย่างเดียว ถ้าผมจะไปขอเรียนวิชากับหลวงพ่อสุขบ้างท่านจะสอนให้ไหมครับ พระบัวเหียวถาม ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วฉันก็ไม่รู้จะไปถามท่านได้ที่ไหน เพราะท่านเข้าเมนไปสี่ห้าปีแล้ว แม้จะไม่มีเชื้อสายยวนแต่ท่านก็พูดยวนได้ แม้เสียดายจริงๆไม่งั้นผมคงมีโอกาสสึกไปนั่งใต้ต้นมะขามแน่เลยเรียนจากหลวงพ่อได้ไหมครับ เธอจะเรียนไปทำไม มันไม่มีประโยชน์สักเท่าไหร่ ช่วยให้พ้นทุกข์ก็ไม่ได้ ฉันตั้งใจแล้วว่า จะไม่สอนให้ใครแต่ถ้าจะเรียนวิชากรรมฐาน ฉันยินดีสอนให้เพราะเป็นวิชาที่จะทำให้เราพ้นทุกข์ได้ เชื่อฉันเถอะ อย่างวิชาทำเสน่ห์ก็เหมือนกัน ไม่เห็นมีประโยชน์อะไรเลย หลวงพ่อเรียนด้วยหรือครับ เรียนสิ ฉันเรียนวิชาไสยศาสตร์มาหลายวิชา แต่เดี๋ยวนี้ ทิ้งหมดแล้ว เหลือแต่วิชากรรมฐานวิชาเดียว ส่วนไสยศาสตร์ทิ้งหมด หลวงพ่อคิดยังไงถึงไปเรียนวิชาทำเสน่ห์ล่ะครับ อ้าว ก็อยากให้ผู้หญิงเขารักนะสิ ถามได้ แล้วเขารักไหมล่ะครับ รักหรือไม่รักก็นับปิ่นโตไม่ไหวแล้วกัน สาวๆแย่งกันมาส่งปิ่นโต วันหนึ่งยี่สิบเถาได้มั้ง จนไม่รู้จะฉันของใคร แล้วเดี๋ยวนี้ทำไมไม่มีสักเถาเดียวล่ะครับ ก็ฉันไม่ยอมสึกสักที ปิ่นโตก็เลยค่อยๆหายไปทีละเถาสองเถา เพราะคนส่งเขาไปแต่งงานกับคนอื่น ในที่สุดก็ไม่เหลือสักเถา อย่างที่เธอว่านั่นแหละ แม้คนแถวนี้ไม่ไหวคบไม่ได้ แล้วท่านก็หัวเราะเฮ่อๆไม่ทราบว่าขำอะไร ยิ่งเล่าคนเล่าก็ยิ่งนึกสนุกจึงเล่าต่ออีกว่า พวกคนเฒ่าคนแก่ก็ไม่เบา น้อยวางแผนจะจับฉันไปเป็นลูกเขย โน่น บ้านฝั่งโน้น ท่านชี้ไปยังบ้านที่อยู่อีกฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยา วางแผนอย่างไรครับ คนถามสนใจ ก็ทำเป็นนิมนต์ไปเที่ยวบ้านนะสิ จะให้ไปจีบลูกสาว ไอ้เราหรือก็รู้ทัน ว่า ถ้าไปถูกจับแต่งงานแน่ ก็เลยไม่ยอมไป คนพวกนี้เจ้าเล่ห์อย่าบอกใคร กว่าฉันจะครองตัวอยู่มาจนอายุห้าสิบนี่ ต้องฟันฝ่าอุปสรรคมากมายเชียวละ ไม่งั้นก็ไม่รอดปากเหยี่ยวปากกามาได้หรอก แล้วหลวงพ่อคิดจะสึกไหมครับนี่ ศิษย์แกล้งถาม จะสึกไปทำไมกันเล่า อยู่มาจนป่านนี้แล้ว อาจารย์ตอบจริงจัง มันก็ไม่แน่นะครับ หลวงพ่อเพิ่งจะห้าสิบ สมภารจุนตั้งหกสิบสองยังคิดสึกเลย นั่นสมภารจุน แต่สมภารเจริญ ไม่เป็นอย่างนั้นแน่ รับรองได้ ถ้าจะสึกก็คงสึกเสียตั้งแต่หนุ่มๆแล้ว ตอนหนุ่มๆเขาว่าหลวงพ่อรูปหล่อมาก จนต้องกินยาลดความหล่อจริงหรือเปล่าครับ นายจ่อยเขาเป็นคนบอกผม อ้อ เจ้าจ่อยเขาว่าอย่างนั้นหรือ แล้วเธอเชื่อเขาหรือเปล่าล่ะ เชื่อหรือเปล่าฮะ ยังไม่เชื่อเสียทีเดียว ผมอยากทราบข้อเท็จจริงจากปากหลวงพ่อครับ เธอจะรู้ไปทำไม ฉันมองไม่เห็นประโยชน์สักนิด ผมอยากสึกนะครับ พระหนุ่มสารภาพ เธอจะอยากไปทำไมนะบัวเหียว ถ้าอยากรับรองว่าไม่ได้สึก งั้นผมไม่อยากก็ได้ พระบัวเหียวหลงกล ท่านพระครูจึงสรุปว่า ดี ดี ฉันขออนุโมทนา การครองเพศบรรพชิตนั้น ประเสริฐที่สุดแล้ว เธอจะสึกออกไปสร้างเวรสร้างกรรมทำไมเล่า โถหลวงพ่อ ก็คนที่เขาหล่อน้อยกว่าผมยังสึกนี่นา พระหนุ่มครวญ แล้วที่หล่อมากกว่าเธอที่เขาไม่สึกล่ะ อย่างน้อยก็มีฉันคนหนึ่งละ อาจารย์ยั่วศิษย์ เรื่องของหลวงพ่อไม่ใช่เรื่องของผม ศิษย์พูดงอนๆ ทำไมเธอถึงอยากสึกนักนะบัวเหี่ยว เรื่องของผมไม่ใช่เรื่องของหลวงพ่อ เห็นศิษย์งอน อาจารย์จึงพูดเป็นการเป็นงานว่า เชื่อฉันเถอะบัวเหี่ยว อย่าหาบ่วงมารัดคอเลย ชีวิตแต่งงานนั้น มีแต่ทุกข์ ก็หลวงพ่อไม่เคยแต่งงาน แล้วหลวงพ่อรู้ได้ไงว่ามันทุกข์ ศิษย์ย้อน ก็เธอไม่ใช่ฉัน แล้วเธอรู้ได้ไงว่าฉันไม่รู้ อาจารย์โต้กลับ ผมยอมแพ้ไม่เถียงกับหลวงพ่อแล้ว เถียงไปก็ไร้ประโยชน์ พระบัวเหี่ยวยอมแพ้เอาดื้อๆ มันไม่ใช่เรื่องแพ้เรื่องชนะหรอกบัวเหี่ยว เรามาพูดเรื่องจริงกันดีกว่า ขอให้เชื่อฉันสักครั้งว่า ชีวิตการครองเรือนนั้น มันทุกข์ จริงอยู่ ถึงฉันจะยังไม่เคยมีครอบครัว แต่มันก็เฉพาะชาตินี้เท่านั้น ชาติที่แล้วฉันมี ก็อย่างที่เคยเล่าให้เธอฟังนั่นแหละ เธอเดินอยู่บนเส้นทางอันประเสริฐแล้ว จะมาเปลี่ยนเสียทำไมกัน คำพูดของพระอุปัชฌาย์ทำให้พระบัวเหียวได้คิดจริงสิ หมู่นี้ท่านครุ่นคิดถึงแต่เรื่องลาสิกขา ทั้งที่ตั้งใจไว้แต่ต้นแล้วว่า จะครองเพศสมณะไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่ แต่เหตุไฉน จิตใจจึงมาปรวนแปรเปลี่ยนแปลงไปได้ถึงป่านนี้ ความสงสัยประดังขึ้นมา คราวนี้เป็นความสงสัยในตัวเอง จึงเรียนถามท่านพระครูว่า หลวงพ่อครับ หมู่นี้ไม่รู้เป็นอะไร ผมถึงได้คิดแต่เรื่องสึกออกไปมีครอบครัว อยากพบเนื้อคู่ อยากแต่งงาน เจ้าความรู้สึกอันนี้มันคอยรบกวนผมอยู่เรื่อย มันเป็นเพราะอะไรครับ มันเป็นไปตามเหตุปัจจัยนะสิ เธอรู้ไม่ใช่หรือว่า เวลานี้เธอกำลังทำอะไรอยู่ เธอกำลังปฏิบัติกรรมฐาน ซึ่งถือเป็นการทำความดี ขั้นสูงสุด เพราะการฝึกอบรมจิตนั้นเป็นยอดของการทำความดี เมื่อทำความดีก็ต้องมีมารมาผจญ มารที่เธอกำลังผจญอยู่ขณะนี้ คือนิวรณ์ นิวรณ์ที่หมายถึงสิ่งที่มากีดกั้นขัดขวาง ไม่ให้เราทำความดีใช่ไหมครับ ถูกแล้ว ฉะนั้นเธอจะต้องมีความเพียร มีจิตใจที่เข้มแข็ง ฟันฝ่าอุปสรรคนี้ให้ได้ เพื่อบรรลุความดีสูงสุด อันเป็นจุดหมายที่แท้จริงของชีวิต การที่เธอคิดแต่จะสึกออกไปแต่งงาน ก็เพราะอำนาจของ กามฉันทนิวรณ์ ที่มันครอบงำจิตของเธออยู่ กามฉันทนิวรณ์ก็คือความพอใจในกาม ความอยากในกามคุณห้า มีรูป เสียง กลิ่น รส และสัมผัส กามคุณห้านี้ มันเป็นตัวผลักดันฉุดรั้ง ให้เธอไปฝักใฝ่อยู่ในฝ่ายอกุศลธรรม ส่วนเจ้าความลังเลสงสัยต่างๆนั้น เป็นอำนาจของวิจิกิจฉานิวรณ์ ยัง ยังมีอีกที่เธอจะต้องผจญ ยังมีพยาบาทนิวรณ์ ถีนมิทธนิวรณ์ และอุทธัจจกุกุจจนิวรณ์ อีกสามตัว นี่เธอยังเจอแค่สองตัวเท่านั้น และถ้าเธอเอาชนะเจ้าสองตัวนี้ไม่ได้ ก็ไม่ต้องไปพูดถึงอีกสามตัวที่เหลือ หลวงพ่อครับทำไมเจ้านิวรณ์มันถึงได้มารบกวนเฉพาะตอนที่เราปฏิบัติธรรมล่ะครับ แล้วเวลาที่เราไม่ปฏิบัติมันพากันไปอยู่เสียที่ไหน ถามอย่างข้องใจ มันก็แนบเนื่องอยู่ในจิตของเรานั่นแหละ เมื่อไหร่ที่เรายังไม่ได้ทำความดี มันก็นอนสบายเฉยอยู่ ต่อเมื่อเราทำความดี นั่นแหละ มันถึงจะลุกขึ้นมาอาละวาดเพราะฉะนั้น เราจะต้องไล่มันออกไปจากจิตให้หมดสิ้น อย่างที่หลวงพ่อพูดเสมอๆว่ามารไม่มีบารมีไม่เกิดใช่ไหมครับ ก็คงงั้นมั้ง พระบัวเหียวรู้สึกว่าจิตใจปลอดโปร่งขึ้นหากก็ยังสงสัยอยู่อีกนิดหนึ่ง จึงเรียนถามท่านพระครูว่า หลวงพ่อครับ แล้วยาลดความหล่อนี่มันมีจริงๆหรือเปล่าครับ ถ้ามีจริงเธอจะทำไม ผมจะขอไปกินบ้างนะครับ พระอุปัชฌาย์ได้ยินดังนั้นจึงพินิจพิจารณาคนเป็นศิษย์อย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้วพูดว่า หน้าตาอย่างนี้ ไม่ต้องพึ่งยาลดความหล่อ ไม่ต้องพึ่ง โธ่หลวงพ่อ มาแบบเดียวกับนายจ่อยอีกคนหนึ่งแล้ว พระบัวเฮียวโวยวายแล้วจึงชี้แจงอย่างน้อยอกน้อยใจในโชควาสนาว่า ผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น คือไหนๆผมก็ไม่มีโอกาสได้แต่งงานเหมือนชาวบ้านเขา ก็ทำให้มันสุดเร่ไปเลย จะได้ปลงได้ว่าเพราะตัวขี้เรถึงไม่มีผู้หญิงมาแต่งงานด้วย เจ้ากามฉันทะนิวรณ์มันจะได้ล่าทับกลับไปไม่มารบกวนผมอีก ไม่ต้องใช้ยาลดความหล่อไปไล่มันให้ยุ่งยากหรอก ถ้าเธอมีสติรู้เท่าทันมันตลอดเวลา มันก็ครอบงำเธอไม่ได้ เราต้องใช้ปัจจัยภายใน ไม่ใช่ปัจจัยภายนอก ท่านพระครูทั้งแนะแนวและแนะนำครับ ถึงตอนนี้ผมเข้าใจแจ่มแจ้งแดงแจ๋เลยครับ ผมจะกลับไปสู้กับมันเดี๋ยวนี้ กราบขอบพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูง ที่กรุณาชี้ทางสว่างให้ผม ท่านก้มลงกราบอาจารย์สามครั้งแล้วลุกออกมา ความอึดอัดขัดข้องพลันมลายหายไปมีความปลาบปลื้มโปร่งใจเข้ามาแทนที่